คล้ายๆ กันเลย ตรงกันเลย กับรถแม่รัฐ อันนี้ 81 83 จ้ะ มันสิออก 81 นี่แหละว่าซั่น เพิ่นว่างวดนี้ว่าซั่น มันสิออก 81 งวดนี้เพิ่นมัก 81 ว่าซั่น เพิ่นฝันเกี่ยว อยู่ทางในเพิ่นกำลังคุยกันกับแม่พิมพ์นี่แหละครับ อยู่รถเพิ่น คือได้เงินแท้ว่า
นี่ล่ะมาถ่ายนี่ นี่ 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 ตัวนี้ล่ะ
เงินมาให้บ่
เออ
เอามาให้พ่ออาทิตย์เบิ่งดูนี่หยัง
ให้พ่อดูนี่
เอาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งนะ แพงบ่ หวงบ่นี่ หวงบ่นี่
หวงบ่ หวงบ่ เลขตัวใด
โอ้ หวงอยู่เว้ย
เอาเร็วๆ ให้พ่อเบิ่งดู เลขตัวใด
เบิ่งเลขตัวใดเบิ่งดู เพิ่นคาบอันเงินมาให้นี่
ตัวใด ตัวใด
994
อันนี้คาบเสืออยู่
994
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ล่ะ คาบมาให้แม่ เบิ่งแน่ล่ะ โอ้ยนะ มาหา เอาเลย 84 งวดนี้ นี่ละ นี่ละ 81 84
84 มันก็ตรงกันกับเลขอันหมาคาบเงินนี่แหละ 94 994 แม่พิมพ์
94 บ่ อุ้ย บ่ปะเลยแบบนี้ เหี่ยว
มึงดู มึงเอานี่มา ไป กินเสยแล้วมึงดู คาบเงินได้มาแต่ไสบุนี่
ใส่มาแม่ขอเนี่ย
อ่ะ ขอ ขอ ขอ
อยากให้แม่เพิ่นย่าง
อยากให้แม่เพิ่น อยากให้แม่เพิ่นย่าง
ให้แม่พิมพ์ขอลูก แม่พิมพ์ขอลูก
บ่ให้ ให้แม่รัฐอย่างเดียว เด้อ
หวงอยู่เด้
ขอเนี่ย อ่ะ ขอเนี่ย
อ่ะ ให้แม่เร็ว
ขอเนี่ย บ่ให้ ให้แม่รัฐ
ถ้าข่อยไปจับหนึ่งยังหวงเนาะ
ให้แม่เพิ่นอย่างเดียว มันฉลาดอยู่ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นำโชค เพิ่นคาบเงินมาให้แม่เพิ่น
ตัวนี้บ่ลูก โอ้ย
อันนี้ 994
นะ นะ สิหลุดออกครับเก่า สิหลุดปากครับเก่าอีก ขอจ้ะ ขอ
ขอจ้า ไปคาบมาแล้ว ขอจ้า
แม่ซื้อปลาทูมาให้ลูก ขอจ้า เอ้ยจ้า
เบิ่งเลขมันได้ไหม
น้องเฮงๆ เด้อ คาบเงินมาให้แม่เพิ่นเด้อจ้าเด้อ มาเยี่ยมน้องเฮงๆ เด้อมื้อนี้
ท้ายมัน ท้าย 994
นี่เด้อจ้า เลขน้องเฮงๆ เพิ่นคาบแบงค์มาให้แม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ จะไปเก็บเงินได้มาแต่ไส คาบแล่นมาหาแม่ หมาแสนรู้จ้ะ โกลเด้นจ้ะ เลขแบงค์เพิ่นท้าย 994 แต่ว่าเลขที่อันแม่รัฐเพิ่นจะซื้อน่ะ 184 งวดเพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นจ้ะ 84 18 แล้วก็ 94 เผอิญไปตรงกับเลขรถพ่ออาทิตย์กับแม่พิมพ์ขับไปหากันเนาะค่ะเนาะ 183 อันนี้เป็น 184 เด้อค่ะ เอฟซี หามีโชคมีลาภนำแม่รัฐกับน้องเฮงๆ เนาะ
ผู้ใดเห็นเงินเหี่ยเนาะ คาบ
ได้เห็นเงินเหี่ยเนาะ ได้เห็นเงินเหี่ยเนาะ
ผู้ใดเงินเหี่ยให้อันบักเฮงคาบมาเนาะ
คาบมาให้แม่ซื้ออันตับไก่ติลูกติ โอ้ มันจะคาบเงินมาให้แม่
อันนั่งโซ่
นั่ง เอานั่ง
เออ รูปหล่อ รูปหล่อ
รูปหล่อบ่
เบิ่ง
เอาให้อันเอฟซีเพิ่นถือนำเด้อ เลขอันคาบมานี่ลูก ก็ตรงกันกับอันเลขรถพร้อม ตัวเดียวกัน อันนี้ 994
นะ นะ สิหลุดออกครับเก่า สิหลุดปากครับเก่าอีก ขอจ้ะ ขอ
ขอจ้า ไปคาบมาแล้ว ขอจ้า
แม่ซื้อปลาทูมาให้ลูก ขอจ้า เอ้ย ตาย
ขนาดนั้น เอาไหมล่ะ ออกไปนี่เด้อ สิได้กินปลาทูตัวใหญ่ๆ กับไก่เด้อ
เอามาแต่ไส ไปลักผู้ใดมา ไปลักไผมานี่ ฮะ ของไผนี่ ของไผนี่ ของไผนี่
นี่ล่ะค่าได้โชคได้หมานำอันบักเฮงๆ แสนรู้นี่เนาะ แม่รัฐเนาะ
นี่เด้อจ้า เลข
ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์
น้อง
เฮงๆ กดแชร์ กดติดตาม
แบ่งมาให้แม่เพิ่นเนาะค่ะ เนาะ ที่ก็ไปเก็บเงินได้มาแต่ไส คาบแล่นมาหาแม่ หมาแสนรู้จ้ะ โกลเด้นจ้ะ
พอดีอันเจ้าเฮงๆ หมา
เลขแบงค์เพิ่นท้าย 994
เงินได้ แล้วก็ว่าแล่นมาหาแม่
แต่ว่าเลขที่อันแม่รัฐเพิ่นจะซื้อน่ะ 184 งวดนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นจ้ะ
แต่ว่าแม่รัฐนั่นเพิ่นได้ 184 84 18 จ้ะ
84 18 แล้วก็ 94 เผอิญไปตรงกับเลขรถพ่ออาทิตย์กับแม่พิมพ์ขับไปหากันเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าน้องเฮงๆ ไปคาบแบงค์มานี่ เลขท้ายเพิ่น 994
183 อันนี้เป็น 184 เด้อค่ะ เอฟซี หามีโชคมีลาภนำแม่รัฐกับน้องเฮงๆ เนาะ
เด้อ บัดทามีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ
เอาเนาะ มันว่า เขาว่ามันเป็นงวดสุดท้าย ข่อยว่า ข่อยสิซื้อเลขใกล้ๆ เลขข่อยนี่หรอก ข่อยว่า
เป็นงวดสุดท้ายแบบใด
มันออกไปเบิดแล้วหั่นนะ 83 มันก็ออกแล้ว 73 มันก็ออกแล้ว 95 มันก็ออกแล้ว แบบเลขใกล้เคียงหั่นนะ ตัวขึ้นตัวลงตัวนั่นตัวนี้หั่นนะ
มาเดี๋ยวยัง 84 นี่แหละบ่แม่รัฐ
มันยัง 74 กับ 84 กับ 85 ตอนข่อยไล่ค่ะ บัดนี้ข่อยบางวดเดียว 85 ออก เห็นบ่ ข่อยซื้อ 74 กับ 85 งวดก่อนน่ะนะ งวดหลังมามันมาออกกัน 285 ที่เจ้าเอา
เฮานี่บ่ มันก็คล้ายกันนี่แหละกับเลขรถอันคันนี้
บ่ว่าคล้ายแล้ว ทางหน้าแม่นเบิด จะไปแนมเบิ่ง ไปแนมเบิ่งใส่กัน
โอ้ เลขกับเลข 3 นะติ คือ 184 คือ 183 เลย
ไปแนมเบิ่งรถตัวเดียว
83 บอกแล้วมันก็จะออก 84 ตัวเลขบ่ทันได้ออกจักเทื่ออยู่ 84
ที่ว่าจังได๋เนาะ 83 อันนี้แม่มื้อน่ะที่ข่อยซื้อ 84 หลายๆ นะ โอ้ย ดวงเจ้าคักกูข่อยตัวนี้วะ
สามงวดซ้อนเนาะ
สามเทื่อแล้วตั้งแต่เปลี่ยนเนาะ
สามงวดซ้อน โพดโพเลย
ตั้งแต่เปลี่ยนทะเบียนไม่
เออ ออกดี แต่เปลี่ยนทะเบียนมา
เกิดรถเฮงเนาะ มันก็ธรรมดาแล้วเนาะ
เบิดปี
นี่เด้อจ้ะ มักก็ซื้อลองเบิ่งนำแม่รัฐเฮาเด้อ บัดถ้ามีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันเกี่ยวว่ารถเพิ่นหาย เพิ่นก็เลยสิซื้อ 84 งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกนี่ล่ะจ้ะ ถูกมาสามงวดแล้วว่าซั่น แล้วก็เลขน้องเฮงๆ ไปคาบแบงค์มาแต่ไสบุนี่แล่นมาให้แม่ 994 เลขท้ายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ 84 94 แล้วก็ 18 นี่ล่ะจ้ะ ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ FC เด้อ ค่ะ ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่แล้วจั่งใดก็สิมีโชคดอก โชคมันหมานนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ